สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับ ไปกันที่ 3 แข้งโควต้าอายุเกินซีเกม ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผย 50 รายชื่อขุนพลชุดลุยศึกซีเกมที่ประเทศเวียดนามออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีการเปิดเผยนักเตะชุดสุดท้าย ที่น่าสนใจคือผู้เล่นโควต้าอายุเกิน มีรายชื่อส่งให้คณะโอลิมปิก 7 ราย ก่อนตัดเหลือ 3 รายในภายหลังนะครับ 7 คนที่ว่ามีดังนี้ กวิน ธรรมสัจจานันท์จากการท่าเรือ FC สุพรรณทองสงจากทรูแบงคอก วิรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทอง สารัตอยู่เย็นจาก BG ปทุม วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจาก BG ปทุม และพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลจากเชียงรายยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามนะครับ ช่องลูกหนังคิดไซโค้ง ที่ได้นำรายการโดยวรปัตร อารุณภักดี ได้มีการเปิดเผยรายชื่อทีมซีเกมชุด 20 คนสุดท้ายออกมา โดยปรากฏชื่อนักเตะโควต้าอายุเกิน 3 ราย คือตองกวิน เตอร์วิรเทพ และยิมวรชิต ซึ่งเป็นการเลือกที่น่าสนใจ หลังก่อนหน้านี้เหล่ากูรูลูกหนังต่างฟันฉับว่าจะมีชื่อของเชน สุพรรณเป็นหนึ่งในกลุ่มอายุเกิน ไปประคองหลังบ้านให้น้องๆ หากแต่จะด้วยรายละเอียดแท็กติก การตัดสินใจของมาโน่ โพลกิ้ง หรือติดขัดอะไรก็ตามที แต่ 3 คนที่เลือกมานี้ ถือว่าช่วยยกระดับทีมได้แน่นอน ตองอาจเพิ่งเจอภาพความผิดหวัง ที่ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ แต่นั่นคืออุบัติเหตุฟุตบอล การมาอยู่ในทีมชุดนี้ นอกจากเป็นการขันน็อตในตำแหน่งผู้รักษาประตูให้แน่นขึ้นแล้ว วุฒิภาวะเจ้าตัวถือเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นผู้นำ ความเป็นมืออาชีพ รวมถึงประสบการณ์ผ่านซีเกมมาหลายสมัย จะช่วยทีมชุดนี้ได้แน่นอน ส่วนเตอร์วีระเทพแม้โปรไฟล์เจ้าตัวจะไม่เคยสัมผัสกับฟุตบอลซีเกมมา แต่การได้โลดแล่นในระดับสูง รวมถึงทำผลงานได้ดีทั้งในลีกและเวทีทีมชาติ จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกโควต้าอายุเกินที่สมควรมีในทีม กับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวต่ำ คอยบิวอัพเซตเกมในแดนกลาง เสียบอลยาก มีจังหวะฉาบฉวยออกบอลสวยๆให้แนวรุกเล่นง่าย จะช่วยเพิ่มมิติเกมตรงกลาง ช้างศึกชุดนี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัย ขณะเดียวกันนอกจากช่วยสร้างความแตกต่างในแดนกลางได้ กองกลางกิเลนผยองรายนี้สามารถถอนตัวลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟได้อีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้ปล่อยของให้เห็นแล้วในศึกซูซูกิคัพที่ผ่านมา และทำผลงานได้อย่างเนียนตา ประกอบกับมาโน่ โพลกิ้งเล่นเทคนิคสไตล์บิวอัพเกมเซตบอลตั้งแต่กองหลังอยู่แล้ว หากมีนักเตะที่สามารถครองบอลได้ดี ออกบอลแม่นยำ เอาตัวรอดจากเกมเพรสซิ่งคู่ต่อสู้ได้ทำให้เตอร์ค่อนข้างตอบโจทย์รูปแบบการเล่นในทีมชุดนี้อย่างไม่ต้องสงสัย ด้านยิมวรชิตอาจไม่ต้องบรรยายสรรพคุณให้เมื่อยนิ้วมาก การผ่านประสบการณ์เวทีระดับเล็กมาทุกชุด จนเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่ และกำลังทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัด BG ปทุม แม้ทีมชุดนี้จะมีกองกลางอย่างวิลเลียม เวเดเชอร์ เบนจามิน เดวิส และเอกนิษฐ์ปัญญา ที่จะมาติดทีมชาติอย่างแน่นอน การมียิมเข้ามายิ่งเป็นการเพิ่มมิติให้เกมบุก มีตัวเลือกสร้างความหลากหลายได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบอล killer pass แอสซิสต์สวยๆ จังหวะสอดเข้าเขตโทษหาช่องทำประตู เรียกว่ากองกลางทีมซีเกมชุดนี้ ฝีมือแทบไม่ได้ต่างอะไรจากทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยด้วยซ้ำเรียกได้ว่า3โควต้าที่ไม่สูญเปล่าและเชื่อว่าพวกเขาจะช่วยยกระดับทีมได้ส่วนจะไปถึงเหรียญทองตามที่ตั้งเป้าไว้ได้หรือไม่ค่อยๆโฟกัสไปทีละเกมดีกว่าก้าวไปทีละสเต็ปปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะฟุตบอล ที่สำคัญขอแค่อย่าให้มีใครได้รับบาดเจ็บก็พอ ส่วนข่าวต่อมานะครับมูฮัมหมัดเตรียมเข้าพิธีวิวาห์หลังประกาศขอแฟนสาวแต่งงานเรียบร้อยมูฮัมหมัดอุสมานมูซาดาวยิงตัวความหวังของโต๊ะเล็กไทยเตรียมฉลองข่าวดีหลังเจ้าตัวประกาศขอแฟนสาวคนสวยแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาดาวยิงคนสำคัญของฟุตซอลทีมชาติไทยที่เพิ่งจะเสร็จภารกิจพาทีมคว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนปี 2022 มาได้ไม่นานพร้อมกับคว้าตำแหน่งดาวซัลโวหลังซัดไป 11 ประตูในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีต่อเนื่องสำหรับแฟนฟุตซอลนะครับหลังมูฮัมหมัดอุสมานมูซาได้ประกาศข่าวดีผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าเจ้าตัวนั้นได้ขอแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมา 5 ปีกว่าแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันที่ 25 เมษายน ปี 2565 ทั้งนี้มูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับมีชื่อติด1ใน 19 แข้งโตเล็กช้างศึกในการแข่งขันฟุตซอลชายซีเกมปี 2021 ที่ประเทศเวียดนามโดยมีโปรแกรมแข่งขันดังนี้นะครับ ไทยพบกับมาเลเซียวันที่ 11 พฤษภาคมเวลา 13 นาฬิกา ไทยพบเมียนมาวันที่ 16 พฤษภาคมเวลา 16 นาฬิกา ไทยพบอินโดนีเซียวันที่ 18 พฤษภาคมเวลา 13 นาฬิกาและไทยพบกับเวียดนามวันที่ 20 พฤษภาคมเวลา 16 นาฬิกา ส่วนข่าวต่อมานะครับสรุปผลการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ปี 2022 แมตช์ที่ 4 ทีมเข้ารอบเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์หลังผ่านการแข่งขันไป 4 แมตช์ 2 ทีมตัวแทนจากประเทศไทย BG ปทุมเก็บไป 10 คะแนนรั้งอันดับที่ 1 ของกลุ่ม G ด้วยผลงานที่ยังไม่แพ้ใครโอกาสเข้าสู่รอบน็อกเอาท์มีสูงนะครับแต่จำเป็นต้องผ่านด่านเมลเบิร์นซิตี้และชุนนำดากอน 2 ทีมใหญ่จากออสเตรเลียและเกาหลีใต้ให้ได้ส่วนเชียงรายนะครับเก็บแต้มแรกได้สำเร็จจากโกเบแต่ยังคงรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม J ทางนี้ยังมีอีก 2 คนจากวงการฟุตบอลไทยอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยกับต้นสังกัดคาวาซากิฟรอนตาเล่และโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่ปัจจุบันเป็นหัวเรือใหญ่แห่งทัพฮองอันยาลาย โดยคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับคืนฟอร์มแกร่งอัดเจ้าบ้านยะโฮนรุนทักซิมนะครับยับถึง5-0 พลิกแซงขึ้นไปรั้งอันดับที่ 1 ของกลุ่ม I ต้องไปตัดสินนัดเจอกับอุนซาน หากชนะจะคว้าตั๋วเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ทันทีนะครับ ส่วนฮองอัญญาลายทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เก็บไป 2 คะแนน ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 3 ของกลุ่ม H สำหรับผลการแข่งขันเมื่อวันที่ 25 เมษายนนะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะซิดนีย์ FC 3-0 เชียงรายยูไนเต็ดเสมอวิสเซลโกเบ 0-0 และฮองอันยาลายเสมอชุนบุก FC 1-1 ครับ อัปเดตตารางคะแนน 5 กลุ่ม F G H I J ผ่านไป 4 แมตช์เริ่มกันที่กลุ่ม F นะครับที่ 1 อุระวะเรดไดมอนด์มี 7 คะแนน ที่ 2 แดกู FC มี 7 คะแนน ที่ 3 ไลออนซิตี้เซลเลอร์ FC มี 7 คะแนน ที่ 4 ชานตงไทซาน มี 1 คะแนน กลุ่ม G BG ปทุมยูไนเต็ดที่ 1 นะครับมี 10 คะแนน ที่ 2 เมลเบิร์นซิตี้ FC มี 8 คะแนน ที่ 3 ดากอนมี 4 คะแนน ที่ 4 ยูไนเต็ดซิตี้มี 0 คะแนน กลุ่ม H ที่ 1 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสมี 9 คะแนน ที่ 2 ชุนบุก FC มี 8 คะแนน ที่ 3 ฮองอัญญาลายมี 2 คะแนน ที่ 4 ซิดนีย์ FC มี 2 คะแนน กลุ่ม I ที่ 1 คาวาซากิฟอนตาเล่มี 8 คะแนน ที่ 2 ยะโฮดารุนทักซิมมี 7 คะแนน ที่ 3 อุนซานฮุนไดมี 7 คะแนน ที่ 4 กวางโจว FC มี 0 คะแนน และกลุ่ม J ครับที่ 1 วิสเซลโกเบมี 7 คะแนน ที่ 2 คิชิมี 3 คะแนน และที่ 3 ครับเชียงรายยูไนเต็ดมี 1 คะแนน